สวัสดีครับ วันนี้มี Suzuki มาแนะนำอีกคันหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังหาอยู่นะครับรถราคาแสนหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเลย ตัวนี้เป็น Suzuki Swift นะครับ เป็นตัว GLX ตัวท็อปเลยนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะ หน้าตาตัวนี้ก็เดิมๆเลยนะครับ เป็นตัวโฉมตั้งแต่ปี สองพันสิบ หรือว่าเท่าไหร่นี่แหละ จนไปถึง สองพันสิบเจ็ด ก็ยังเป็นโฉมนี้อยู่นะ นี่เป็นตัวท็อปเลย สีสันโดยรวมนี่สุดยอดมากนะ รถขับดีมากนะครับ เครื่องเกียร์อะไรดีหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะพาดูแบบชิวๆนะครับ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง สภาพยางยังเต็มอยู่นะครับ ถึงแม้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะ อ่า เดี๋ยวไปต่อที่ภายในเลย คันนี้กุญแจ book service อะไรครบเลยนะครับ กุญแจ book service อะไรพร้อม กุญแจสองดอกนะครับ มี book service มีใบที่เข้าตรวจที่ซูซูกินะครับ ครบหมด อันนี้ก็เป็นภายในนะครับ นี่ฝ้าเพดานไอ้ที่บังแดดเนี่ยพลาสติกยังอยู่เลย รถสวยมากๆ ก็พวงมาลัยก็เป็นแบบ multi function นะครับ คันนี้พวงมาลัยไม่มีลอกเลยนะครับ ตรงหน้าปัดนะครับ ตรงจอวิทยุ ริ้วรอยของเล็บอะไรน้อยมาก แล้วก็ได้เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับ ผมลองสตาร์ทให้ดู อ่า คันนี้เบาะเบอะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานมากๆนะครับ เป็นตัว Eco Car นะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ อ่าครับ เบาะโซนด้านหลังนะครับ ภายในรถด้านหลังก็ใหม่เอี่ยมนะครับ รถเหมือนรู้สึกว่าเจ้าของเก่าน่าจะใช้แต่ด้านหน้านะครับ โซนด้านหลังจะไม่ค่อยได้ใช้นะ คันนี้ อุปกรณ์การเปลี่ยนยางอะไรอะไรครบเลยนะครับ รถคันนี้ได้เดิมทั้งคันเลยนะครับ น็อตไม่มีขยับสักตัวเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นอุปกรณ์การเปลี่ยนยางนะครับ พลาสติกยังหุ้มอยู่เลยนะ ถือว่ารถใช้งานค่อนข้างแบบเก็บดีนะครับ สีสันก็ใสปิ้งปิ้งป้องป้อง เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ รถ โอ้โห รถได้เดิมมากนะ นี่ก็ อันนี้ก็เป็นห้องเครื่องของ Suzuki Swift นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ตัวนี้น็อตไม่เคยขยับเลยนะ น็อตฝาโปร่งก็มีขยับเลยนะครับ น็อตแก้มก็ไม่ขยับนะ เครื่องยังใสอยู่เลยนะ ฝาโปร่งฝาโปร่งเดิมนะครับ ถ้าฝาโปร่งไม่เดิมเนี่ยน็อตตรงนี้ต้องถอดมานะครับ แล้วก็อาจจะมีตำหนิอะไรก็ว่าไปตามเนื้อผ้านะครับ แต่ตัวนี้ก็สภาพพร้อมใช้งานมากๆ แอร์เย็น ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่หาอยู่นะ ลดราคาแบบเบาๆนะ แล้วก็ซูซูกิเนี่ยเป็นตัวที่งอแงน้อยที่สุดแล้วนะ ในบรรดารถนะผมว่านะซูซูกินะ ครับผมฝากไว้ด้วยนะ ใครหาอยู่